นี่วันนี้ จับมะขามอาบน้ำ จริงๆคือจับไม่ได้อีแม่ก็เลยเอากรงมาทำความสะอาดหมดเลย มาขัด ปรากฏว่า จับมะขาม มะขามไม่ยอมให้จับก็เลยยกมาอาบทั้งกรง โหนี่เป็นแบบ ครั้งแรกเลยนะที่อีแม่สามารถจับมะขามได้ คือยอมให้อาบอย่างนี้เลย ฟอกสบู่ แต่ว่านางเกาะกรงไว้ตัวแข็งมากเลยนะ แม่ก็เสียวมือเหมือนกัน เนี่ยหางไงลูกมันเหนียว ขามก็อย่าเอาผลไม้ไปนอนเนี่ยฮะ นี่ก็ใช้ สบู่จอห์นสันนะจ๊ะ ขัดเท้าหน่อย รีบๆอาบรีบๆอาบ นี่แม่ก็ใช้ สบู่จอห์นสัน แล้วก็คือแบบขัดพื้นกรงด้วยเพราะว่าใส่ผลไม้ให้อะไรเงี้ยก็คือชอบลากเอาไป ไงลูก ขาม อาบน้ำ สัมภาษณ์หน่อย โอ้ก็จะอาบได้เนาะ เดี๋ยวแม่ไม่มีมือเปิดฝักบัว แป๊บหนึ่ง โอ้ ต้องปิดกรงก่อน อาบกันอย่างนี้เอา เย็นไหม ฮะ โอ้โหมะขามน้อยอาบน้ำ คือแบบพยายามจับเข้ากรงเล็กอยู่ตั้งนานจับไม่ได้ สวยแน่นอนวันนี้นะคะ อีแม่ไม่ถนัดนี้แม่ไปอาบน้ำให้ขามก่อนเดี๋ยวขามจะหนาว เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อ นี่เปิดฝักบัวไว้ให้เลย สะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยแน่นอนทั้งกรงเลย โอ้ เหมือนหนูนาเลยลูกเดี๋ยวก็สวยนะ นะเดี๋ยวแม่รีบอาบเหมือนหนูท่อเลยไม่หนูนา โอ้เย็นไหมเย็นสบายไหมสะอาด นี่ล้างทั้งกรงเลย เพราะว่ามันเหนียวมากนะคะ เราจะไปรีบอาบรีบอาบ นี่เปิดฝักบัวให้ สบายเนาะ ร้อนๆนะลูก <laughs> นี่อาบน้ำเสร็จแล้วรีบทำตัวให้แห้ง แม่ต้องมาเป่าขนอันนี้ ไปไหนแล้วล่ะ เอา เป่าขนกันลูก เร็วมันหนาว มะขามมาเป่าขนกัน เอาน้ำกระเด็นใส่แม่หมดแล้ว ยากมากกว่าจะอาบน้ำได้เนี่ยฮะ เดี๋ยวแม่ รีบเป่าขนให้มะขามก่อนนะคะ เป็นไง เป่าขนเกือบแห้งแล้ว นะ มาลงมานี่มาแม่ใส่ผ้าให้แล้ว นี่คือแบบว่าสะอาดมากไม่เหนียวมากไม่เหนียวแล้ว มามะขาม เร็วยังแห้งไม่หมดเลยเนี่ยไปแอบอยู่ในบ้านกะลานะฮะลงมา มะขามเอ้ย นี่ก็คือที่ปั่น ก็ขัดให้แล้ว ขัดให้แล้วทุกอย่าง เหนียวอยู่หน่อยๆเช็ดอีกหน่อยเดียวทำไมมันยังเหนียวอยู่วะ เดี๋ยวอีแม่ไปเช็ดกรงให้มะขามก่อน อ๋อ สะอาด